สุดท้ายอย่ารีบเร่งต่อสู้ สงครามยาวนาน เพียงแค่รอดชีวิตจากมันก็จะชนะ ใช่ไหม
สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับช่อง Pigeon Mix นะครับ โดยวันนี้นะครับเราอยู่กันในคลิปทำความรู้จัก Commander Thire หรือ ซี ซี สี่สี่เจ็ดเจ็ด นะครับ โดยไทมียศทางการทหารเป็นร้อยโทในสาขาบริการทางการทูตในหน่วยโคลซองการ์ดก่อนที่ในเวลาต่อมาไทจะได้รับการเลื่อนขั้นเป็นผู้บัญชาการ ยาวไปถึงช่วงสิ้นสุดสงครามโคลน โดยผู้การไทนะครับปรากฏตัวครั้งแรกใน STARWARS Clone Wars ซีซั่นหนึ่งตอนแรกนะครับ โดยเนื้อหานะครับจะเป็นตอนที่ Commander Thire นะครับได้ร่วมเดินทางไปกับอาจารย์โยดา ในภารกิจลูโกซา ซึ่งอาจารย์โยดานะครับต้องการสร้างพันธมิตรระหว่างคิงคาทูนโคกับสาธารณรัฐ เพื่อร่วมการต่อต้านฝ่ายขบวนการแบ่งแยก ไทได้ร่วมติดตามอารักขาอาจารย์โยดารวมกับทหารโคลนอีกสองคนที่มีชื่อว่าเจคและลิส ในระหว่างเดินทางไปยังจุดนัดพบที่ดาวลูโกซา ยานรบของฝ่ายขบวนการแบ่งแยกได้ซุ่มโจมตียานของอาจารย์โยดา ไทและทหารโคลนอีกสองคนและอาจารย์โยดาจึงต้องขึ้นยานหลบหนีลงไปยังดาว ส่งผลให้กองทัพดอยของฝ่ายขบวนการแบ่งแยก ถูกส่งไปล่าและกำจัดอาจารย์โยดา เพื่อเป็นการโน้มน้าวให้คิงคาทูนโคเข้าร่วมกับฝ่ายขบวนการแบ่งแยก ไทและทหารโคลนอีกสองคนใช้ภูมิประเทศของดาวนี้ให้เป็นประโยชน์ ในการซุ่มโจมตีพวกดอยรบ แต่อย่างไรก็ตามเนื่องจากดอยมีจำนวนมากกว่า อาจารย์โยดาจึงสั่งให้ล่าถอย และในระหว่างการล่าถอยไทได้โดนโจมตีด้วยระเบิดทำให้ได้รับบาดเจ็บที่ขา หลังจากการล่าถอยออกมาได้สำเร็จ อาจารย์โยดาจึงได้บอกประมาณว่า อืม พักก่อนเราควร และหลังจากเจอถ้ำนะครับ โยดาก็สั่งให้ไทและทหารคนอีกสองคนเนี่ยได้พักก่อน ในระหว่างนี้นะครับ อาจารย์โยดาจึงหยิบปืนไรเฟิลบัสเตอร์ ดี ซี สิบห้า เอ มาดัดแปลงโดยการตัดพานท้ายปืนมาติดและเชื่อมด้วยดาบเลเซอร์ที่ข้างลำปืน และยกให้ไทใช้เพื่อเป็นไม้ค้ำยันชั่วคราว ต่อมานะครับหลังจากไทและอาจารย์โยดาได้ยินเสียงพวกดอยอยู่ข้างนอก อาจารย์โยดาตัดสินใจที่จะเผชิญหน้ากับดอยด้วยตนเอง และได้บอกไทและทหารโคลนให้ยืนรอโอกาสที่เหมาะสมเพื่อสนับสนุน ในระหว่างที่อาจารย์โยดากำจัดทหารดอยแบบราบคาบ ทรายนั้นสังเกตเห็นกำลังเสริมหุ่นพิฆาตเข้ามาในแนวรบ ทรายนะครับเห็นท่าไม่ดีจึงใช้จรวดนะครับลูกสุดท้ายเนี่ยยิงไว้ที่ภูเขานะครับเพื่อให้ภูเขาเนี่ยถล่มลงมาทับดอยพิฆาต หลังจากทำให้อาจารย์โยดาภูมิใจทหารโคและอาจารย์โยดาก็เดินทางต่อไปยังจุดนัดพบ และได้ช่วยคิงคาทูนโคจากการลอบสังหารโดยอาซาร์เวนเทส คาทูนโครู้สึกประทับใจในความพยายาม จึงลงนามประกาศความจงรักภักดีต่อสาธารณรัฐ ต่อมานะครับทรายปรากฏตัวอีกครั้งใน STARWARS Revenge of the Sith ในช่วงคำสั่งที่ หกสิบหก นะครับ ในฉากที่อาจารย์โยดานะครับ พยายามที่จะโค่นล้มจักรพรรดิพาลพาทีน แต่ก็ไม่สำเร็จนะครับ อาจารย์โยดาได้หนีไป ทายนะครับและช็อคทรูเปอร์อีกสองคนนะครับได้มารายงานกับพาลพาทีน ประมาณว่าไม่มีวี่แววของอาจารย์โยดาเลย หลังจากการค้นหาอาจารย์โยดา จักรพรรดิพาลพาทีนนะครับ จึงสั่งให้ Thire เนี่ยเพิ่มการค้นหาไป สอง เท่า Thire ก็รับคำสั่งนะครับ ต่อมานะครับ Thire ได้ติดตามพาลพาทีนไปยังระบบดาวมุสตาฟา เพื่อมารับตัวอนาคินชุบแป้งทอดล้อเล่นนะครับ ก็ตัวไหม้เกรียมอยู่ตรงนั้นนะครับพาลพาทีนนะครับจึงออกคำสั่งให้ไปเอากล่องปฐมพยาบาลมานะครับ หลังจากนั้นจึงนำตัวอนาคินนะครับมาส่งที่โคลาซังเพื่อทำการเปลี่ยนแปลงอนาคินให้กลายเป็นลอร์ดเวเดอร์ หลังจากนั้นนะครับ Thire ก็ไม่ถูกกล่าวถึงอีกเลยนะครับผม เอาจริงผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่า Shock Trooper ที่ปรากฏตัวใน Revenge of the Sith เนี่ยใช่ Thire หรือเปล่านะครับ แต่ผมก็ไปหาข้อมูลมาเขาก็บอกว่า Thire นะครับที่ปรากฏตัวใน Revenge of the Sith ก็จบกันแล้วนะครับสำหรับคลิปทำความรู้จัก Commander Thire นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมครับ